สวัสดีค่ะดูข่าวกีฬาคืนนี้ค่ะเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของทัพนักกีฬาเทเบิลเทนนิสคนพิการทีมชาติไทยนะคะทุกคนก็บอกว่าตอนนี้พร้อมเกือบ 100% แล้วค่ะพร้อมที่จะล่าเหรียญทองในมหกรรมอาเซียนพาราเกมส์ในบ้านเราค่ะ พาไปดูความพร้อมของทีมเทเบิลเทนนิสพาราทีมชาติไทยนะคะเดินหน้าเตรียมความพร้อมซุ่มซ้อมอย่างเต็มที่ที่จะลุยศึกอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่ 13 จะจัดขึ้นวันที่ 20-26 มกราคมปีหน้านะคะแต่ว่าอาจจะดูเหมือนยาวนานเผลอแป๊บเดียวจริงๆค่ะเพราะว่าวันพรุ่งนี้ก็เป็นปี 2569 เข้าสู่ปีใหม่แล้วนะคะซึ่งรายการนี้ประเทศไทยของเรารับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพล่าสุดค่ะความพร้อมของทัพนักกีฬาในส่วนของประเภทวีลแชร์นะคะอยู่ในสภาพสมบูรณ์เกือบ 100% เก็บตัวฝึกซ้อมต่อเนื่องมาตั้งแต่ต้นปีค่ะสำหรับนักกีฬาของไทยเรานะคะในส่วนของคลาสนั่งหรือว่าคลาสวีลแชร์เข้าร่วมทั้งหมด 18 คนก็จะมีนักกีฬาชาย 10 คนนักกีฬาหญิงอีก 8 คนค่ะผสมผสานระหว่างรุ่นเก่ากับดาวรุ่งนะคะ โดยนักกีฬาชายค่ะมี 10 คนนำโดยน้องโปเต้ธิรายุเชื้อวงในคลาส 2 ณัฐวุฒินาเทศคลาส 2 เหมือนกันอนุชิตทุ่งหลวงค่ะนี่เป็นนักกีฬาใหม่นะคะยุทธจักรกลิ่นบานชื่นคลาส 3 บุษรีวาแวนิคลาส 3 เหมือนกันค่ะแล้วก็น้องใหม่อย่างพันกรพันศรีค่ะนอกจากนั้นค่ะนำมาโดยความหวังวันชัยชัยวุฒิในคลาสที่ 4 นะคะดีกรีระดับโลกแล้วก็ได้เหรียญพาราลิมปิกเกมส์มาด้วยค่ะ รวมไปถึงกิตินันท์หานพิชัยคลาสที่ 4 และนรการจันพกาคลาสที่ 5 นะคะลงแข่งขันกับธีรเดชกลางมณีค่ะส่วนนักกีฬาหญิงคลาสวีลแชร์เราส่งคราวนี้ 8 คนนะคะก็จะมีชินชิตพยัคฆ์บุตรวรรณสิริในคลาสที่ 2 กับสุธิดาแสนสถานค่ะส่วนคลาส 3 นำทัพมาโดยดารารัตน์อาสายุทธปฐมวดีอินตะนนท์ส่วนคลาสที่ 4 ค่ะวิจิตราใจอ่อนนะคะดีกรีระดับโลกแล้วก็ทำผลงานได้ดีด้วยค่ะที่ผ่านมานะคะและมีน้องใหม่ในคลาสที่ 4 นวลสุไลกาดาเซ มีคลาสที่ 5 2 คนค่ะปานวาดสีงามกับวาสนาสีงามนั่นเองค่ะขณะที่ความพร้อมนะคะยืนยันว่าตอนนี้เกือบ 100% แล้วเหลือเพียงแค่การปรับตัวกับสภาพสนามแข่งขันจริงช่วงโค้งสุดท้ายเรื่องของแสงไฟระบบไฟบรรยากาศภายนอกสนามนะคะซึ่งบรรดาผู้ฝึกสอนก็ได้กำชับนักกีฬาทุกคนพยายามดูแลร่างกายให้เต็มที่ดูแลอย่างใกล้ชิดเลยค่ะเพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บก่อนที่จะลงสนามในศึกอาเซียนพาราเกมส์นะคะซึ่งในส่วนของเทเบิลเทนนิสจะแข่งขันอยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลโคราชจังหวัดนครราชสีมาส่วนผลงานของทัพนักกีฬาของไทยเรานะคะในกีฬาเทเบิลเทนนิสค่ะจัดครั้งล่าสุดนะคะก็คือที่ประเทศกัมพูชาทีมไทยได้มา 5 เหรียญทอง 6 เหรียญเงินและ 1 เหรียญทองแดงค่ะ